อันนี้อันนี้ก็เป็นขนาดโลง ขนาดโลงก็คือห้าหกคูณเมตรเก้าเอ็ดแล้วเราก็เว้นจากโลงมาเนี่ยก็คือสิบเซนเนี่ย เพื่อที่ให้มือสอดลงไปได้ไงเวลายกโลงอ่ะ
อืม อืม
เพราะนั้นฐานโลงเนี่ยมันก็บวก บวกที่สิบสิบก็เป็น เท่าไหร่อ่ะอีกยี่สิบก็เป็นเจ็ดสิบหก
อืม
เจ็ดสิบหก ไอ้นี่ เมตรเก้าเอ็ดก็ตีเป็นเมตรเก้าสิบก็ได้บวกอีกยี่สิบ ก็เป็นสองเมตรสิบเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสองเมตรสิบเดี๋ยวเราก็จะทำเป็น
เป็นสองเมตรสิบ อืม
เป็นฐานขึ้นไป เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะซ้อนซ้อนไปเรื่อยๆเป็นสามชั้นสี่ชั้นก็ว่าไปสามชั้นน่ะเดี๋ยวทำสามชั้นก่อนก็ได้นะ
สามชั้นค่ะสามชั้น
ซ้อนมาสามชั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ย มันก็จะมีคานหลบไว้ข้างล่างหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะรองลง
อืม ค่ะ
ก็คือต่ำลงไปอ่ะสักห้าเซนก็ได้ให้ก็บังได้แล้วแล้วลงก็ตั้งอยู่ในตรงนี้
ค่ะ อืม
ก็ยุบลงไป แล้วตรงนี้เราก็ค่อยไปประดับตกแต่งเอาเอง อ่าตัวนี้เราจะยิงโครงใส่ไว้ความแข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวเราตัวนี้จะอยู่ฐานล่างเดี๋ยวเราจะพลิกกลับมา ครับ ด้านนี้เราด้านบนนะครับเรายิงยุบไม้ไม้โครงต่ำลงไปห้าเซนนะครับโดยรอบเลย
เข้าสี่สิบห้านะคะ
เดี๋ยวเรายิงตัวไม้สี่ห้าเข้ามุมตรงนี้นะครับเพราะว่ายันไว้ไม่ให้ไม่ให้ตัวโครงสร้างบิดมันจะได้ฉาก สี่สี่มุม อันนี้โครงสร้างด้านใต้สุดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะพลิกด้านนี้ก็คือลงล่างนะครับ อ่ะพลิกเลย เสร็จแล้วด้านนี้ เดี๋ยวเราไปทำอีกด้านหนึ่ง ด้านที่จะวางลงจะเป็นอีกด้านหนึ่ง อ่าด้านนี้จะวางลงเดี๋ยวเราก็ใส่โครงสร้างล็อกไว้ก่อน
อ่าล้างจานด้วยนะคะต่อให้พี่ด้วย
อ่าส่วนอันนี้เราเป็นชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองเราก็ทำสูงขึ้นมาสามสิบเซน นะครับ แล้วก็เบิ้ลโครงไปเพื่อที่ให้มันมีความหนา เราก็ยิงติดไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นของการตกแต่งนะครับตัวฐานนะครับเราจะใช้เป็นผ้าลายฉลุแบบนี้ลูกไม้อย่างนี้นะครับ ก็จะยิงเป็นขั้นลงมาเลย โดยผู้สันทัดในการติดตั้งติดผ้านะครับ ช่างเอิร์ธหีบศพนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาคิ้วมาตกแต่งอีกที
มัดเลย เก้าสิบหลาร้อยหลา
เห็นหน้าผมด้วยนะเดี๋ยวเขาไม่ใครยิง
โอ้หรูหรามากค่ะ โอ้
ตอนนี้เราก็ยกโลงขึ้นก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวโลงมากขึ้นอีกนะครับแล้วเวลาเราจะยกเนี่ยก็ยกง่ายนะครับ มือสามารถสอดได้โดยที่ ไม่ฐานไม่มาหนีบมือเรานะเพราะว่าผมทิ้งช่วงไว้สิบเซนเลยนะครับ โดยรอบโลง สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ช่างเอิร์ธนะครับ อ่า เป็นคนที่เริ่มทำตั้งแต่ตัวโลงด้วยแล้วก็ตัวฐานด้วย อ่า เป็นไงเอิร์ธเหนื่อยไหม
สบายครับ
ฮะอ่า ยากวะ
เป็นแล้วก็ไม่ไม่ยากครับ
อ่า เนี่ยทำได้แล้วนะ
ทำได้
อ่า เดี๋ยวต่อไปก็ต้องมีต้องมีทำฐานเพิ่มอีกนะครับ เพราะบางทีทาง อ่า คุณดีนะครับ เจ้าของก็จะขายทั้งฐานด้วยก็มีนะครับ หรือว่าจะให้เช่าเฉพาะฐานด้วยก็มีนะครับ ใช่ไหมอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือทั้ง ทั้งเช่าทั้งขายได้ อ่า
ไม่ได้ตั้งราคามั้งไม่แน่ใจ
อ่าอันนี้ก็เป็นโรงที่ลูกศิษย์เคยไปเรียนแล้วก็ อ่าทำไว้เพื่อ จะจำหน่ายครับทำขายเลยเป็นโรงงานเลย อันนี้ก็ มี ลวดลายหลายแบบแต่โรงที่เรียนไปก็คือพื้นๆธรรมดาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มามีการต่อยอดออกมาอันนี้เป็นลูกไม้ ติดลูกไม้สวยเลย
มีอันนู้นเป็นสติกเกอร์ดำ
โอ้นี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์สวยเลยนะครับ ทั้งใบเลย โอ้อันนี้สวย อืม
เดี๋ยวตามไปดูข้างใน
สีสีเงินก็สวยนะครับ เป็นเทพเงิน ก็มีติดลูกไม้ประดับด้วย